สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นป .5 มาพบกับครูเป็นหนึ่งในชั่วโมงที่ 4 กันแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องมารยาทในการใช้งานโซเชียลมีเดีย นักเรียนคงเคยได้ยินข่าวการฆ่าตัวตายเพราะหลายสาเหตุ เช่นปัญหาทางด้านการเงิน ครอบครัว และอื่นๆ และยังมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ คนที่ฆ่าตัวตาย เพราะถูกกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ จากการเล่นโซเชียลมีเดียนั่นเอง ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้มารยาทในการใช้งานโซเชียลมีเดีย มารยาทที่พึงปฏิบัติร่วมกันในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ คือการใช้งานอย่างมีสติ มีสไตล์ และ strong เช่น การตรวจสอบก่อนแชร์บทความต่างๆ เลือกใช้ภาษาที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ผิดหลักภาษาไทย ไม่ใช้คำหยาบคาย ไม่ก่อกวน สร้างความรำคาญ ไม่วิจารณ์ผู้อื่น ไม่ละเมิด คัดลอกผลงานผู้อื่นมาใช้ ไม่โกหกหลอกลวง ไม่ขายสินค้าที่อันตราย ใช้ไอคอนหัวใจกดไลค์ให้มากกว่ากดโกรธ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันเขียนมารยาทที่ควรใช้เมื่อใช้งานโซเชียลมีเดีย จะเขียนลงในสมุดหรือกระดาษมาก่อนก็ได้นะครับ ให้เขียนลงในสมุดหรือกระดาษมาก่อน แล้วนำมาที่ชั้นเรียน เมื่อถึงคาบเรียน เราจะนำข้อมูลที่นักเรียนหามาได้ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ หรือหากนักเรียนมีความสามารถในการใช้โปรแกรมตัดต่อภาพ ใส่ข้อความลงไปในรูปภาพนี้ ที่ครูจะเอาลงไว้ให้ในกลุ่มไลน์นักเรียนก็สามารถทำลงในนี้ได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่มีความสามารถในการใช้โปรแกรมตัดต่อภาพเพื่อใส่ข้อความลงไป ให้นักเรียนสร้างแบบตารางนี้ลงในกระดาษหรือสมุดของนักเรียน แล้วหาข้อมูลเรื่องมารยาทที่ควรปฏิบัติเมื่อใช้งานโซเชียลมีเดียให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ของครูนะครับ เพื่อส่งงานก่อนนะครับ